สวัสดีครับ FC นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในไร่ชีวิตพอเพียงจังหวัดเพชรบุรีนะครับ อยู่ตำบลห้วยไชชาง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพา FC มารู้จักประโยชน์ของลูกตาลนะครับ ของประโยชน์ของลูกตาลนะครับ ว่าเขาจะเอามาทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยว FC ติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับคนที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ สุกมั่ง อ่อนมั่ง แก่มั่ง โอ้โห ละเอียดเลยเนาะ นะครับ ความสูงก็ประมาณสัก 10 กว่าเมตรนะครับ นี่เจอแล้วครับ ค้นหาลูกตาลสุกนะครับ นะครับ มาหาลูกตาลสุก เดี๋ยวมาดูครับ ขั้นตอนต่อไปว่าเขาจะเอาผลตาลสุกหรือว่ากระโนดสุกเนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวติดตามชมขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ เวลาได้ลูกตาลสด เอ้ย ลูกสุกๆ นะครับ ที่เขาคัดเลือกเป็นลูกดี ลูกดีๆ นะครับ เขาจะมาล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาผ้าเช็ดให้มันแห้งนะครับ ผ้าเช็ดให้มันแห้งนะครับ นะครับ ล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาผ้าขาวบางเช็ดนะครับ เช็ดเพื่อทำความสะอาดนะครับ ผมก็พอรู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยพ่อแม่ เวลาพ่อเก็บกระโนดได้นะ เขาจะเอามาทำแบบเนี้ยนะครับ เอามาทำนี่นะครับ เขาน่าจะเอาไปทำขนมกระโนดสุกแบบพื้นบ้านของคนสมัยก่อนนะ หากินยากครับ นี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ไปเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยเขาก็มาฉีกเปลือก เอาเปลือกน้ำดำออกครับ เอาเปลือกน้ำดำออกครับเนี่ย เอาเปลือกน้ำดำออกนะครับ แล้วก็ใส่หม้อนะครับ ฉีก โอ้ ผลตาลนี่หอมครับ ผลสุกหอมครับ เนี่ยครับ เขาจะเลือกเฉพาะเอาเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อด้านในนะครับ เวลาเขาปอกเปลือกออกแล้วนะครับ เขาก็จะนำเหลือผลนะครับ ผลที่ติดจากเมล็ดนะครับ ติดจากเม็ดมันเนี่ยครับ เขาก็จะคัดแยกออกมาใส่นี่นะครับ ใส่ในหม้อ เขาก็หยีนะครับ หยีเพื่อจะเอา คาดว่าน่าจะเอาไอ้ส่วนที่ติดกับเม็ดนะครับ ออกนะครับ แล้วก็มีการใส่น้ำลงไปนะครับ มีการหยีนะครับ นี่ครับ โอ้ หอมครับ หอม นั่นเราก็เอามากองครับกองเอาเขาเรียกว่าเอากระยากออกครับเพชรบุรีเขาเรียกกระยากที่อื่นเรียกอะไรผมรู้มั้ยนะ แต่บ้านคนเพชรบุรีก็เรียกกระยากครับมีกระยากพวกเศษกระยากก็เรียกน้อยนะครับ เขาก็จะกองออก นะครับกองแล้วทีนี้มันก็เจอความสะอาดนะครับจากขยะลงไปเรากอง3-4รอบนะครับกอง3-4ชั้นนะครับ นะครับกองนี่ครับ ฟ้าจะได้กินขนมขนดนี่ก็ใช้เวลาเยอะครับขั้นตอนเยอะขั้นตอนมากมาย นะครับ นี่ครับเขาจะใช้ผ้าขาวบางนะครับ ห่อ ครับใช้ผ้าขาวบางห่อนะครับ ห่อแล้วเดี๋ยวคงก็น่าจะไปเอา เขาเรียกว่า ข้างไหนมันนะครับ เวลานั่นเสร็จนะครับเอาพวกกาก จากตะโนดสุกออกแล้วครับ เขาก็จะมาห่อผ้าขาวบาง นะครับเพื่อจะให้น้ำมันหยดภาษาเพชรบุรีเขาเรียกว่าโหยงครับ เพชรบุรีเขาเรียกว่าโหยงครับโหยงแล้วเดี๋ยวเข้าผลที่เหลือนะครับผลที่เหลือข้างไหนนะครับเราจะเอาไปทำประโยชน์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะต้องมาแฝนทิ้งไว้นะครับ เขาก็จะมาผูกโหยงลักษณะนี้ครับ ให้น้ำนะครับน้ำที่เราผสมลงไปนะครับ1 ต่อ 3 1 ต่อ 4ครับ1 ต่อ 3 1 ต่อ 4ผสมเข้าไปกับใน ลูกตาลสุกหรือว่าลูกกระโนดสุกนะครับแล้วน้ำก็จะไหลออกมานะครับสิ่งที่เหลือข้างไหนนะครับ จะกลายมาเป็น เหยื่อของตะโนดสุก แล้วเราจะเอาไปทำขนมนะครับก็ฝาก FC ทุกท่านช่วยติดตามกันด้วยนะครับ นี่คือการทำ ขนมขนมสุกหรือว่าการหยีขนมสุกนะครับ ครับ FC ครับ ขั้นตอนที่ผมได้พา FC มาเที่ยวชมวิถีชีวิตการทำขนมลูกตาลหรือว่าขนมตะโนดสุก นะครับก็ตามขั้นตอนนะครับขบวนการของมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับขบวนการมันยุ่งยากแล้วก็ รสชาติเขาจะออกมาเป็นขนมสุก แล้วก็เป็นน้ำตาลเพชรบุรี ที่ อร่อยและก็หวาน นะครับก็ขอฝาก FC ไว้นะครับขอฝาก FC ไว้ด้วยว่า วันนี้นะครับผมอยู่นะครับ อยู่ในไร่ นะครับในไร่ชีวิตพอเพียงของจังหวัดเพชรบุรีหมู่ที่2ตำบลหัวไชช้างอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับฝาก FC ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับ กด
กดตัวเดิมปะ
ตัวเดิม
ได้ปะ
หมาหลานหมา
ขึ้นตาล ที่ว่าไอ้ผู้หญิงพูดน่ะมะนาว หน้า ล็อกล็อกเอาเด็ด ได้กัน